สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบแปด เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่าไหวทุ่งนาพาฝัน ก็นำพาพี่น้องมา ที่ทุ่งนาพาฝันอีกเช่นเคยครับ พาพี่น้องมาดูที่ทุ่งนาพาฝันมาชมบรรยากาศที่ สวรรค์บนดินที่สร้างขึ้นเองได้นะครับ เป็นความสุขที่ยั่งยืนเป็น สิ่งที่ทุกคนต้องสรรหาในเวลาแก่ตัวไปวันนี้มี เด็กๆและก็มีญาติ มีคนที่นะครับสนใจแล้วก็ อยากที่จะมานะครับเที่ยวนะครับมาหาความสุข ที่ทุ่งนาพาฝันจ่าไหวก็เลยเอานำบรรยากาศนะครับที่ทุ่งนาพาฝันมาฝากแล้วก็จะบันทึกไว้ในช่อง YouTube นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามได้เลยครับ
ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อกองเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียงแหล่งเรียนรู้ชุมชน วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจะสวัยให้จดจำ สิบกว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชาถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมืออย่างถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กับผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียง แหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจะสวาย ให้จดจำ สิบกว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมืออย่างถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน จะสานต่อ เดินตามรอยพ่อ ให้ถึงฝัน